ไปเที่ยวได้ก็ต้อง
เขาบอกว่าเมื่อก่อน อ่า เนื้อที่ที่เราเห็น
โหทุกคนนี่ค่ะฝีมือคุณพ่อกับคุณลูก เก็บไม่ถึงห้านาทีแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เจนจะปาไปเก็บมะขามหวานค่ะ จากที่ไปได้เข้าสวนมาเมินแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มีไฟฟ้าเข้ามาในสวน แต่ก็ถ้าจะถึงที่สวนเราก็ต้องซื้อค่ะ ซื้อเสาไฟฟ้านะคะ ในนี้จะมีบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับสมุนไพรอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเห็นข้างๆนะ จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งค่ะ อ่า เดี๋ยวแม่จะพาไปดูบ้านหลังนั้นก่อน เดี๋ยวหลังจากละ เออ เจอแล้วค่ะ หลังนี้ค่ะ ทุกคน ทุกคนดูนะคะ ขยะค่ะ เต็มเลย เห็นไหม ที่จริงแล้วเขาน่าจะมี common sense เหียน้อยเนาะ ว่าเป็นถนนสาธารณะบอกควรที่จะทิ้งขยะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเขาเห็นคลิปนี้ของแม่ก็อยากให้เขามาเก็บ ถ้าเขาบ่เห็นก็แล้วไป เขาก็จะใช้ชีวิตของเขาแบบนี้อะทุกคน คือเขาหัวคนเดียวถ้าเราไปบอกเขามันเดี๋ยวจะพิษหัวกันค่ะ อันนี้ถึงสวนแล้วค่ะ ขวามือซ้ายมือทั้งหมดนี่เป็นของคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าผสมผสานกันหมดเลย แต่วันนี้แม่จะพาไปเก็บมะขามที่สวนลำไยของแม่ค่ะ ในนี่ถนนที่เขาทำใหม่นะคะ คือบ่ได้มาแล้วประมาณหลายเดือน ครั้งสุดท้ายที่มาก็มาหาหมอนหมอนอ่อนนะคะ ที่กูหมอนอ่อนก็ตอนนั้นเป็นซึมเศร้าเนาะ ก็ห้องให้เป็นว่าเป็นเวรก็นั่นน่ะยังว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อเนี่ยค่ะ ที่เขาทำถนน เขาขอก็บ่เป็นหยัง ถนนสาธารณะเราก็ยกขึ้นเขาไป ถึงแม้ว่าจะเป็นตี้ของเราก็บ่เป็นหยังค่ะ ข้างๆเขาก็ถมสระ เราก็เป็นหยังเอาไปเลยค่ะ ตายไปเราก็เอา เอา เอาไปมันได้อยู่แล้วเนาะ ในเมื่อที่เรามีชีวิตอยู่ เราก็อยากย่างอย่างเผื่อสังคมไปว่าตั้งหน้าเปิ้นจะว่า เออ ลูกหลานตะก้อนนะ อุ้ยเจนนะ อุ้ยโลดนะ เปิ้นแปลงถนนนี่ไว้ฮื้อถึงสวนเฮาแล้วเจ้า เดี๋ยวเข้าไปดูนะ จะมีเก้ามะขามอยู่ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูนะเจ้า คุณพ่อจะจอด ทุกคนไม่ต้องตกใจค่ะ ที่เห็นหญ้านี่ก็คือเราไม่ได้เข้ามา และส่วนหนึ่งแม่ไม่ได้จ่ายยาฆ่าหญ้าอย่างสักอย่างเลย ในนี่นะ ธรรมชาติหมดเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเด็กน้อยเนาะ เรามีอ่อน เวลาเข้ามาสวน แล้วก็ในสวนนี้จะมีกระรอกมีกระแตมากินผลไม้ แม่จะปลูกอะโวคาโด แล้วก็ปลูก เอ่อ มีไผ่หวานค่ะ แต่ว่าต้นอันนั้นตายไปละ โกโก้ค่ะ ว่าเป็นอย่างก็มีฝรั่ง แล้วมีลำไย ส่วนมากจะเป็นลำไย แต่แถมน้อยก็จะเอาต้นไม้อย่างอื่นมาลงละ เพราะมันเยอะเกินไปค่ะ นี่จะถึงเก้ามะขามเนี่ย เดี๋ยวคุณพ่อจะทานเก้ามะขามเก้านี่ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
มาเจอสวน มาเจอต้นมะขามต้นนี้แล้วนะคะ
เอาเอออันนี้ลง
อุ้ยทุกคนเห็นไหม อุ้ยไม่ได้ เดี๋ยวมันจะขยายซูมให้ดู พันธุ์สีทองนะคะทุกคน คุณพ่อจะตัดทุกปี ถ้าไม่ตัดไม่ได้กินเพราะเขาจะสูง สูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เขาขายเจ็ดกิโลเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้แหละที่แม่บอกว่าใครมาก็มาเก็บเอา วันนี้เป็นอาทิตย์ก็เลยชวน พ่อก็เลยชวนเรามาเก็บนะคะ คุณพ่อใช้ คุณพ่อใช้ไอ้ เลื่อยไฟฟ้าตัดกิ่ง เดี๋ยวแม่ไปเอา กระสอบ เฟรมี่ก็มา ยืนอยู่นั่นรอก่อนลูก เดี๋ยวแม่จะไปเอาไอ้นี่ข้างหลัง
ไปด้วย
ไปด้วยทำไม ไปข้างหลัง ข้างหลัง ปีนี้เราไม่ได้ใส่สารนะคะทุกคน ไม่ได้ทำลำไย การทำ การปลูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำลำไยของภาคเหนือ อุ๊ย ต้นนั้นมีดอกออกเฉยเลย ออกตามธรรมชาตินะคะ ไม่ ดอกไม่ เอ้ย ต้นนั้นก็ต้นมะขามนี่ ต้นนู้นก็มะขาม มะขาม ที่จริงเรามีอยู่สามต้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
จำคนไปเกี่ยวได้ไหม
ได้ แต่ระวังนะครับลูก เพราะว่ามันมีหญ้า ข้างบนไม่มีอะไรหรอก ข้างบนก็เป็นต้น ลำไยนี่แหละ ดูคุณพ่อค่ะ คุณพ่อจะตัดลงมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็พากันเก็บ ปีแรกที่เราได้กินแบบจริงจังนะทุกคน หรือว่าที่จริงมันก็ออก ออกผลอยู่ แต่มันทานเหมือนกับว่า มันรีบ มันไม่เป็นไอ้นี่ โอเค มีมันนี่ก็ได้ลูก เดี๋ยว อันนี้เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ
ไปไปแม่ไปถึง
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่กำลังงงอยู่ นี่มีรอยรถขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งไม่ใช่พ่อ อ๋อ เมื่อกี้พ่อมาตรงนี้ <laughs> ก็ยังงงอยู่ อ๋อ นี่ก็มะขาม
ดูนี่สิ ผัดปุ๋ย
ขนปุยอ่า
กดน่ารักเลย
หญ้าค่ะ ตรงนั้นออกทุกคน ตรงนั้นออกดอกทุกคนเห็นไหม ดอกลำไย ข้างบนนั่นก็เป็นสวนเรานะคะ ข้างบนดอยน่ะ ตรงนั้น เนี่ย ออกดอกลำไย แม่จะได้กินลำไย ปลอดสารพิษ ต้นไม้ที่พ่อปลูกก็ ไม่เหลืออะไรเลย
ตะไคร้เลยอะแม่อันเนี้ย
อะโวคาโด ตรงนั้นมะขาม โอ้ย ตายหมดเลย อะโวคาโดก็ตายหมดเลย ไป เดี๋ยวแม่พาไปค่ะ เหมือนมีคนมาใช้ เหมือนมีคนเข้าสวนเรานะ ดู ดูจาก เพราะเราไม่ได้มาสวนนานแล้ว เฮ้ย มันออกดอกเองทุกคน ปีนี้เราจะได้เก็บลำไยอีกแล้วอ่ะ เนี่ยดอกลำไยค่ะ
จะหามาอม
อุ้ย ต้นเงาะทุกคน อันนี้ฝรั่งค่ะ
จะหามันอม
ต้นนี้ก็ออกดอก ต้นลำไยไม่ได้ใส่สารนะคะทุกคน โอ้ย ฝรั่ง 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 ตรงนั้นไปไม่ได้แล้วค่ะ ไม่สามารถที่จะไปได้แล้ว นี่ก็ออกดอกแล้วทุกคน ออกตามธรรมชาติไม่ได้ใส่สารนะคะ <laughs> แล้วเขาตัดกิ่ง อืม อาหารของแม่ โอ้ นี่ไม่ได้ได้น้ำ น้ำจากธรรมชาติ ได้กินผลมันแล้วนะคะ อันนี้เป็นฝรั่งค่ะ แม่ปลูกอะโวคาโด อะโวคาโด แล้วก็อะไรนะ โกโก้ อืม นี่คืออะไร ใยแมงมุมค่ะ แม่ปลูกอะโวคาโด อะโวคาโด จากเมล็ดไม่ได้ซื้อนะคะ แม่เพาะ แม่กินอะโวคาโดแล้วแม่ก็เพาะให้พ่อ เอามาปลูกก็ ก็เป็น แต่ว่า โกโก้ตายหมดเลยค่ะ เนี่ยต้นหญ้านี่ก็ขึ้น ต้นดอกเหลาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เขามาทำไม้กวาดนะคะทุกคน นี่ดอกลำไยค่ะ ดอกลำไย ตอนนี้เป็นดอกอยู่ แต่ว่าเขายังไม่ได้เลือกเพศนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะติดไหม เพศเขาก็ดูไม่ยาก ถ้าเป็นพวกมงกุฎ ก็จะเป็นผู้ชายตัวผู้ผสมตัวผู้ แต่ถ้าเป็นออกแบบ เหมือนไข่อ่ะ มือมีไข่สองข้างแล้วมี หน่อขึ้นมาเป็นตัวเป็น ผู้หญิง ไป ไปเก็บลำไยกัน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> นี่ไงลำไย ลำไยแห้ง ไป พ่อตัดเสร็จแล้ว จะได้กลับบ้าน ไป ไปมีโก้ค่ะ ไปมีนำทางเลยค่ะ
มาครับ ตามมาเลย
เราไปทางไหน ไปทางนี้ดิ ไปทางที่ ไปทางที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร โล่งๆนะลูกนะ ไม่เอาดอกคำใหญ่ แถวนี้มีโรงงานอบลำไยใกล้บ้านแม่นี่แหละ แต่ว่า ทุกคนที่ทำก็คือทำลำไยทุกปีทุกปี ว้าว เจอ แร่หินจากธรรมชาติ ต้นกล้วยเกือบจะตายแล้วเนี่ย เราบริจาค เฮ้ย ไม่ใช่ว่าบริจาคหรอก คือเขาขอ ทำถนนตรงนั้นแล้วก็ถมสระเราเข้ามา ให้หมู่ให้ชาวบ้าน ที่เขามีรถยนต์เข้าไปข้างใน เมื่อก่อนเป็นป่า ข้างบนก็เป็นป่า แต่ว่า เมื่อก่อนนะเขาบอกว่า คนไหนที่ขยันก็จะได้ เนื้อที่เยอะ ที่ดินเยอะอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเมื่อก่อน อ่า เนื้อที่ที่เราเห็นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นภูเขานะทุกคน ใครที่ขยัน ก็จะมีเนื้อที่เยอะ ขยันในในที่นี้หมายถึงว่าต้องบุกเบิก ช่วงที่ที่บุกเบิกคือต้องตัดต้นไม้เมื่อก่อนแล้วมันทำได้ เพราะแถวนี้เป็นป่าอนุรักษ์หมดเลยค่ะข้างบน บนนู่น มีเสาปักอยู่ แต่ข้างล่างนี่ไม่มีนะคะ เพราะเป็นหุบ แต่คนที่ เขาเรียกอะไร คุณ รุ่นคุณปู่ บุกเบิกขึ้นไป ทำให้มีที่ปลูกต้นลำไย ถ้าคนไหนขยัน จะมีที่เยอะ คนไหนขี้เกียจก็ ก็มีที่น้อย เขาเลยพูดกันว่าสมัยก่อน คนที่มีที่เยอะก็คือคนที่เขาขยันแหละ ขยันปลูก ขยัน ถ้าเป็นเหมือนบนดอยนะทุกคนเห็นไหม ภูเขาหัวโล้น เสียงดัง ไม่มีคนมา เห็นไหมครับ
มันมีหนามในนี่
อุ้ย มานี่มานี่ ใกล้ต้นไม้พ่อก็ไม่ดีนะ เพราะพ่อใช้แบบ อันนี้ก็มีทุกคนต้นมะขามเนี่ย หนึ่งต้นสองต้นสามต้น สี่ต้น โอ๊ย ไม่เป็นไร <laughs> มาเห็นอะไรเขียวๆยากๆก็โอเคอยู่ ส่วนของแม่จะไม่พ่นยา ฆ่าหญ้านะคะ เพราะว่าเรามีเด็ก ลูกๆมาก็จะ เมื่อก่อนพ่อจะมาตัดหญ้า แต่เดี๋ยวนี้พ่อไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็สุขภาพ ก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วไม่มีลูกน้องแล้ว ตอนนี้ทำเองทั้งหมดก็ไม่ได้ แต่เข้ามาก็อย่างนี้แหละ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร เราเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยถนัดค่ะ ทำสวน ทำไร่อะไรเงี้ย แต่เราชอบปลูก เพราะฉะนั้นแล้ว แม่คิดว่าน่าจะ ถ้าเป็นหน้าฝนอาจจะเอาต้นไม้ ผลไม้มาลง เอากล้วย เอา ผลไม้ที่แม่เพาะไว้ ทุกคนที่แม่ชี้ให้ดู มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้คุณพ่อก็ได้ ตัดลงมาให้เราเรียบร้อย นี่ค่ะ เอมี่กำลังทำการ โซโล่ตัดมะขามอยู่นะคะ
โซโล่มา
ถ้าไม่ทำอย่างนี้เราจะไม่ได้กินค่ะทุกคน ต้นเขาก็จะสูง แต่ต้องใช้เวลา อาจจะสองปีสามปี เพราะเราไม่ได้มีเวลา มาทำ ดอก ดอกลำไยก็ออกเองหลายต้นนะพ่อ
อืมหลายปีเลย
ออกตามธรรมชาติ ระวังมือนะคะลูก นี่จะเก็บตรงนี้
ไปสั่งกันไปส่งนี่เป็นโรคจีนพอได้
ต้องแกะเมล็ดออก
เจออันใหญ่อ่ะ
เอาเก็บอันไหนเอาไปไหน
เจออันใหญ่อ่ะ
อุ้ยอร่อยค่ะ แบบเกิ้มก็มีนะคะ ไปหมดเลย
ปอเป้ต้องเจออันใหญ่
เกิ้มหมายถึงอะไรทุกคนรู้ไหมภาษาเหนือหมายถึงสุกๆดิบๆค่ะ
จะหมดเยอะแต่
โอ้ โห พันธุ์สีทอง ปลอดสารพิษเลยไม่ได้พ่นยาอะไรทั้งนั้นนะคะ ออกตามธรรมชาติ
สั่งได้เลย
สั่งได้เลย <laughs> สั่งได้เลย
เก็บจากไร่กิโลกันเองสิบบาท
ห้าสิบบาททุกคน ไม่ขายขายตลาดอะ พันเนี้ยค่ะ มันสีทอง
โอ้
เจ็ดสิบห้าบาท
ว้าวโคตรใหญ่
โอเค กินเป็นก็ต้องเก็บเป็นค่ะทุกคน ดูหน้าแม่ค่ะ กับมะขาม <laughs> พ่อ <laughs> พันสีทองนะคะ ไม่เห็นเขาขายอยู่ตลาด เจ็ดสิบห้าบาท อันนี้ไม่มีสารเคมี อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่คือต้นของเขา
นี่ห้าสิบบาท
โยนมาทำไมนี่ก่อน
สนใจ
เยอะมาก
สนใจสั่งได้
ไม่มีราด้วยนะคะทุกคน
ส่งทั่วประเทศ
อืม คุณพ่อบอกว่าส่งทั่วประเทศกิโลละห้าสิบบาท แล้วค่าส่งล่ะ
ค่าส่งลูกค้าออก
<laughs> ลูกค้าออกเองนะคะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ใครอยากชิมมะขามแม่ อินทรีย์ทั้งนั้นนะคะ ทั้งสวนเลยค่ะทุกคน โอเค แม่ขอตัวไปทำงานก่อน เดี๋ยวคุณพ่อจะดุเอานะคะ
ฟักนี่
เรามาดูบรรยากาศการทำงานกันนะคะทุกคน สองคน พ่อแม่ลูกที่เดียวแพรวามาไม่ได้ค่ะทุกคน แม่เสียงแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นผู้หญิงที่ อ่าไม่อยากออกบ้านนะ <laughs> ไม่อยากทำได้เป็นผู้หญิง โอ้โห เยอะมากทุกคน
มันทำได้ทุกอย่างขอแค่ทำได้
พี่เฟรมหันไปดูกล้อง เดี๋ยวให้กล้อง ฮะ กินได้ กินได้เลยค่ะ กินโชว์ได้เลยค่ะ
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่
มาครับ นี่
ไปเที่ยวได้ก็ต้อง อุ้ย ใครอยากได้กิโลห้าสิบบาทนะทุกคน แต่ไม่รู้มันจะได้เยอะเท่าไหร่ แต่แม่บอกไว้ว่า ไม่ใส่สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนรักสุขภาพกินอะไรก็ต้องเป็นอินทรีย์หมดนะคะ ทั้งสวนไม่เคย ฆ่าหญ้าไม่เคยฆ่านะทุกคน ฆ่าหญ้านี่หมายถึงหญ้าข้างล่างเลยนะคะ แม้แต่ตอนที่ทำลำไยเราก็ไม่ได้พ่นอะไรเลยนะคะ ปีที่แล้ว เยอะมาก ปีนี้ก็ออกดอกเอง
โอ้เพมดเยอะนะพี่เฟรมเนี่ยทำงานเพิ่ม
แต่ว่าเอายากนิดนึงเพราะไม่มี
ตังตังพุ่นมีรังมดก่อน
ไม่มีกรรไกร
มดเยอะ
ตาพุ่น
พูดไปต้องพูดไปต้อง
โอ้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 เจอไอ้มดไอ้มด
แป๊บเดียวได้เลยดิ
นี่ค่ะ
เอาน้อง
แป๊บเดียวเอง โทรศัพท์หล่น
โหทุกคนนี่ค่ะฝีมือคุณพ่อกับคุณลูก เก็บไม่ถึงห้านาทีแล้วนะคะ อืมเป็นไหมครับ
นี่ครับ
โอ้เป็นวงกลมเลยเนี่ยทุกคนมันเป็นอีก
อันนี้ใหญ่มาก
พันหนึ่งนะคะที่ อีกพันหนึ่ง ก็มีของของคุณปู่มันจะเปรี้ยวๆนิดนึงแต่อันนี้น่ะ มันออกหวานไปค่ะออกหวานไปเลย หอมด้วยค่ะพันธุ์สีทองอุ้ยเป็นรอยยิ้ม อุ้ย <laughs> เป็นวงกลม โอเค ทำงานต่อค่ะคุณพ่อกำลังทำงาน
ไล่มาเลยเนี่ยไปพอ เผื่อว่ามีคนดูก่อน ผมว่าน่าจะมีคนสนใจอยู่นะเขาเจ็บเลยนะลองลองเขากันลอง
ทำงานทำงานทำงาน สวัสดีค่ะทุกคน แม่ถึงบ้านแล้ว อันนี้ค่ะหนึ่งตะกร้า นี่ที่เราเก็บมาอันนี้ตะกร้าที่สอง เดี๋ยวเราจะไปอีกให้น้องเฟมี่กลับมาที่บ้านเพราะว่ามันร้อนค่ะ วันนี้เป็นเกษตรกร มะขามมะขามหวานพันธุ์สีทอง
สวนมะขามหวาน
เชียงรายใครอยู่อำเภอเทิงเชียงรายแวะมาหาแม่เจนได้นะ มาชิม อะไรนะมะขามหวานพันธุ์สีทองค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก รอบสองค่ะทุกคน รอบแรกก็ได้เยอะอยู่ ต้องตัดแบบนี้
เอาไปก่อน
เอาเอามา เอาเลยมารอเลย รอบนี้ รอบนี้มียายหม่อนอายุจะแปดสิบมาด้วยนะคะเฟมี่ไม่มาเพราะว่าเฟมี่ บอกว่าร้อน โอ้เยอะเหมือนกันนะทุกคน
เงียบแล้ว
น่ารักน่ารัก ไปจัดการ ลืม ลืมเอาที่นั่งต่างเล็กๆมันเดี๋ยวเขาเรียกก้อม
ตัดเอาหัวจะนี่วันหน้ามันจะได้ก่อนนะ
มา ทุกคน น้องสูงเท่าแม่แล้วค่ะน้องเป็นต้นอะโวคาโด เมื่อก่อนอยู่เชียงใหม่แม่ กินอะโวคาโด ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรพื้นเมืองแล้วอะไร เนี่ย เดี๋ยวก็ให้เพาะ เพาะ แล้วก็มันก็เป็นเมล็ดออกมา เรากินเสร็จแล้วเราก็มา ตอนนี้น้อง น้องโตเท่าแม่แล้วค่ะถ้าเป็นคนก็ ตั้งแต่แม่มาที่เชียงรายก็สามปีแล้ว ที่จริงมันมีหลายต้นนะคะ แต่อันนี้เป็นโอ้นี่ตายไปแล้ว โกโก้ตายหมดเลยค่ะทุกคนแต่อะโวคาโดยังอยู่ ที่จริงเขาก็โตนะ แต่ก็แปลกมากเลยเขาตายไปแล้ว ผลัดใบหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจ ตรงนู้นก็ใช่ค่ะ แห้งๆ อะโวคาโดตาย เอ๊ะ อะไรนะ โกโก้ตายไปเยอะหลายต้นเลยค่ะทุกคน แต่อะโวคาโดยังอยู่ เดี๋ยวแม่มีอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวรอมันหน้าฝนค่อย เอาน้องมาลงอีกที ลำไยออกช่อ ไม่รู้ว่าจะติดลูกไหม เป็นออร์แกนิกทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งสวน เพราะว่าพ่อกับแม่ ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเป็นยา พวก พ่นยาอะไรเท่าไหร่ ถ้าเป็นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกธรรมดานี่แหละ มีต้นกล้วย อันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางค่ะ มีหน่อไม้ดอง เอ้ย หน่อไม้ดอง หน่อไม้หวาน หน่อไม้หวาน นี่ อันนี้เป็นมะขาม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเอาต่อนะคะทุกคน โอเค เราไปเจอกันที่บ้านนะ บาย <laughs> ถึงบ้านแล้วจ้าทุกคน มะขามเรา หนึ่ง สอง อันนี้ยังไม่ได้คัด อันนี้กำลังคัด นี่ลูกชายกำลังคัด แม่เมื่อมาถึงสวนก็ทุกคนสนุกดี เป็นอีกวันหนึ่งที่ ไม่ได้อยู่แต่บ้าน ก็ไม่รู้ว่ามะขามเรา ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แม่คิดว่าพ่อ แค่เก็บออกมาให้แม่กินที่บ้านเฉยๆ เอาไปเอามาทุกคน พ่อโพสต์ขายค่ะ <laughs> จะมีคนมาเหมานะคะ กิโลห้าสิบบาทนะคะ ใครอยากทานอ่ะ อยู่เวียงเทิงอ่ะ อยู่อำเภอเทิง หรือว่าใครอยากทาน ค่าส่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ทักแม่มาได้นะ นี่ค่ะทุกคน เมื่อกี้ที่แม่ไปสวน เสียดายมากเลย อันพวกเนี้ย <laughs> เรากิน อันนี้เดี๋ยวมีแม่ค้าที่ในตัวเมืองจังหวัดมา เฟมี่ครับ เฟมี่ก็เป็นพ่อค้าขายมะขาม นี่คุณพ่อค่ะ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งนะคะ ที่เราเอามา เฟมี่อยากกลับบ้านก่อนก็เลยพากันมา เดี๋ยวจะกลับไปใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไม้ไม้ กระไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ